คือ feeling ตอนที่มาที่เนี่ยเดินเข้ามาแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนเราไปนั่งเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ในโรงแรมทำงานเสร็จเมาเข้าร้านกลับขึ้นคอนโดต้องเอฟเราปะวะ
เป็นสไลเดอร์วนแบบนี้ไม่ได้มีให้เห็นที่หลาย ๆ โครงการอื่น ๆ
แต่งแบบดีเวอร์เธอผ่อนคลายมาก ฉันชอบมุมนี้ที่สุด จากใจคนที่เล่นฟิตเนสอะฟิตเนสที่เนี่ยใหญ่แล้วก็ค่อนข้างครบเลยนะคะทุกคน อยากได้อะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ไม่ค่อยได้ทำแต่ว่าช่วงนี้หลายๆคนอะทักมาถามว่าแบบเอ้ยช่วงนี้อยากหาที่อยู่อาศัยใหม่เป็นวัยเดียวกับเราอยากเริ่มลงทุนขยับเข้ามาอยู่ในเมืองหรือว่ามองหาอะไรใหม่ๆซึ่งคลิปเนี้ยเราก็เลยจะพาทุกคนนะคะมาดูคอนโดทั้งหมดสามที่นะคะของโครงการ XT จากแสนสิริซึ่งไม่ได้พาเพื่อนๆมาดูคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนอีกสองคน ที่แรกที่เราพามาอันนี้คือเลิศมากๆแล้วคือเราเคยไปดูโครงการเนี้ยที่ห้วยขวางมาแล้วแล้วคือเราชอบมากเรารู้สึกว่ามันครบแล้วมันก็ตอบโจทย์สุดๆทั้งทำลงทำเลอะไรใดๆคือเลิศมากที่แรกที่บิ๊กจะพามาดูนะคะก็คือที่ XT เอกมัยนะคะเป็นที่ที่เราอยู่นะตอนนี้ซึ่งตอนนี้เหลือแค่สิบยูนิตเท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวเมลจะพาทุกคนไปดูที่ XT พญาไทแล้วก็ปอมจะพาเพื่อนๆไปดูที่ XT ห้วยขวางนะคะทั้งสามโครงการจาก XT นะคะเดี๋ยวไปเริ่มที่แรกกันเลยค่ะอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ไปด้วยจ้า ตอนนี้นะคะที่เราพาทุกคนเข้ามาในโครงการ XT เอกมัยนะคะอยากจะบอกเลยว่าตรงกลางที่เราอยู่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดของ XT เนี่ยที่เขาลดเลยคือเรื่องของส่วนกลางเพราะอะไรรู้ป่ะมันครบมันจบและที่สำคัญถ้าใครเป็นลูกบ้านโครงการ XT นะคะทุกคนสามารถใช้บริการได้ทุกที่เลยในสามอันก็คืออย่างเช่นเราอยู่ที่ XT เอกมัยแต่วันนั้นเรามีงานด่วนและเราจำเป็นต้องหาที่ทำงานทุกคนสามารถไปใช้ส่วนกลางของ XT ห้วยขวางก็ได้หรือว่าจะไปใช้ส่วนกลางของ XT พญาไทก็ได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยมันเลิศนะสิทธิพิเศษอันเนี้ยเขาเรียกว่า XT Club นะคะซึ่งลูกบ้านทุกคนของ XT เนี่ยจะได้ไปเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทีละห้องนะคะที่ XT เอกมัยว่ามีอะไรบ้าง สำหรับห้องแรกนะคะห้องนี้ที่เราพาทุกคนเข้ามาดูคือถ้าเดินเข้ามาจากข้างหน้าปุ๊บจะเข้ามาจะเห็นเลยตรงนี้จะเป็นล็อบบี้ทั้งหมดล็อบบี้ของ XT เอกมัยเนี่ยเขาจะมี co-sharing space ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยสำหรับลูกบ้าน XT นะอย่างห้องแรกอันนี้ที่เข้ามามันก็จะเป็น feel เหมือนห้องนั่งเล่นเข้ามานั่งทำงานได้มีโซฟา มีทีวีทุกอย่างมัน feel เหมือนแบบเราไปนั่งคาเฟ่อะถัดไปอีกก็จะเป็น co-work play ก็จะเป็นห้องที่มีแบบ โต๊ะเตะบอลอะแต่ละอันเขาเหมือนคิดมาแล้วเป็นคอนเซปต์ของเขาถัดไปอีกก็จะเป็นห้องล็อกเกอร์แล้วก็จะมีห้อง mail room นะคะทุกอันอะเรารู้สึกว่าเขาแต่งมาในธีมเดียวกันมีความน่ารักมีความสีสันถ้าใครมองหาคอนโดอยู่อะที่เนี่ยคือมันเลิศตรงที่ส่วนกลางทุกอย่างเขาตั้งใจทำให้ลูกบ้านใช้จริงๆคือนั่งอยู่ในห้องเบื่อๆอะคนอยู่คอนโดอย่างเงี้ยอยู่ในห้องมันก็เบื่อใช่ไหมมึงเบื่อไหม มันเบื่อมันอยากหาอะไรทำอยากเปลี่ยนบรรยากาศเราก็แค่ลงมานั่งข้างล่างอ่ะมันก็เหมือนเปลี่ยนบรรยากาศแล้วอะลงล็อบบี้ทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นห้องโถงสูงซึ่งทำให้เรารู้สึกสบายตารู้สึกแบบปลอดโปร่งอ่ะเออมานั่งทำงานชิวๆได้นะคะอันนี้แค่ข้างล่างนะทุกคนยังไม่หมดเดี๋ยวเราขอพูดถึงโครงการนี้กันก่อนนะคะว่าโครงการนี้มันหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับที่แสนสิริ XT เอกมัยนะคะจะเป็นไลฟ์สไตล์คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่มีเฟอร์นิเจอร์ครบส่วนกลางใหญ่มากจัดเต็มกว่าสองไร่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่นี่เขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละห้องนะคะ โอเคก็ตอนนี้นะคะเราเนี่ยกำลังจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปดูห้องกันนะคะฟิตเนสสระว่ายน้ำอ่ะถ้าดูจบอะแล้วต้องมีท่านผู้ชมจากคนหนึ่งอะมา F ราคาเริ่มต้นที่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่แบบในย่านเนี้ยหาไม่ค่อยได้ เพราะว่านี่มันคือติดเส้นเอกมัยเลยทำงานเสร็จเมาเข้าร้านกลับขึ้นคอนโดพาขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ เราขึ้นมาที่ชั้น สามสิบแปด feel like อันเนี้ยข้างหลังเนี่ยอู้ตู้ปลาย่านดูไบเขามี facility เยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทุกห้องที่ตอนนี้เขามีอยู่นะคะ ว่าห้องออกกำลังกายสระว่ายน้ำมันหน้าตาเป็นยังไงบ้างที่นี่ ส่วนสำคัญที่สุดในการตัดสินใจซื้อคอนโดคืออะไรฟิตเนส ยิมสระว่ายน้ำแต่ว่าที่เนี่ยความพิเศษคือมันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครบ้าออกกำลังกายออกเช้ายันเย็นนะคอนโดเรารู้สึกว่าปัญหาคือบางทีไปเช้าคนเยอะ แต่อันเนี้ยทุกคนสามารถมาเวลาไหนก็ได้ แล้วที่สำคัญคือเขามีห้องนี้ ชื่อห้องว่า Virtual Gym นะคะ มันเลิศตรงที่ว่าอันเนี้ยเขา co กับ V Fitness ในเนี้ยถ้าใครปั่นไม่เป็นไม่รู้จะปั่นยังไง แต่อยากได้ครูสอนอะไรเงี้ยเขาจะมีเปิดให้เลย อารมณ์เหมือนเรามีครูสอนในคลาสเลย การตกแต่งข้างในอะมันให้ความรู้สึกเหมือนเราไปคลาสออกกำลังกายคลาสปั่นจักรยานจริงๆอะที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าทุกห้องอะในชั้นเนี้ยมันจะเห็นวิวออกไปเป็นวิวเมือง เรารู้สึกว่าดีมากๆสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย แต่ว่ายังไม่หมดมีอีกเยอะมากๆ เดี๋ยวไปห้องต่อไปค่ะ ดูอย่างตรงนี้ดิ อันนี้คือแค่พื้นที่ส่วนกลางแบบระหว่างห้องอะมีที่ให้นั่ง เราสามารถมานั่ง meeting มานั่งทำงานอะไรได้เลย แล้วก็ห้องข้างหลังเราเนี่ยก็จะมีห้อง meeting ด้วย แล้วก็ข้างๆตรงนั้นก็จะมีอีกห้องนึง แต่ว่าตรงเนี้ยเราชอบมาก เรารู้สึกว่าเขาทำออกมาได้แบบน่ารัก หน้าตรงหน้าต่างอะไรใดๆ มันก็เป็น feel แบบ สามารถเห็นวิวในเมืองได้ แล้วก็นั่งทำงานตรงนี้ได้ บรรยากาศตรงเนี้ยเลิศ ห้องที่ตอนนี้เราอยู่นะคะ เรียกว่า Sky Lounge Bar เป็นห้องที่เอาไว้นั่งทำงานก็ได้ เขาทำเป็นวิวแบบ slope ไปพุ่งวิวเหมือนจมูกกูตอนเนี้ยซึ่งมันทำให้เราเห็นวิวแบบชัดเจนมากๆ เห็นวิวในเมืองได้หมดทุกมุม ที่เราชอบคือเรารู้สึกว่าเขาตกแต่งสวยมากๆอย่างคือตั้งแต่เข้ามาเดินออกมาจากลิฟต์อะมันจะ feeling เหมือนเราอยู่โรงแรมเหมือนเราไปแบบ staycation เห็นการตกแต่งว่าเขาคุมโทนมากนะ ถ้ามึงชวนผู้ชายมามึงจะมามุมไหน
ก็มุมนี้ป่ะเห็นวิวทองหล่อด้วย
เห็นวิวสระว่ายน้ำข้างล่างด้วย อันนี้ยังไม่หมดนะทุกคน อันนี้แค่ชั้นบนสุดนะคะ ยังเลิศขนาดนี้ แต่ละห้องเขาเหมือนตั้งใจคิดมาให้แล้วว่าลูกบ้านเนี่ยจะมี activity ทำในคอนโดแน่นอน ตรงนี้ที่เราอยู่นะคะคือ Skylab Pool and Outdoor Theater นะคะ จะเป็นชั้น สามสิบเจ็ด ที่นี่นะคะ วิวที่เห็นนะทุกคนจะเห็นวิวสระว่ายน้ำที่เป็นวิวเมืองเป็นวิวตึกทั้งหมดรอบๆสุขุมวิทความเลิศคือตรงไฮไลท์ตรงเนี้ยหัวมุมเขาจะมีทั้งอ่างจากุซซี่อ่างเล็กสระเล็กที่สำคัญคือ จากที่ตรงเมื่อกี้เราพาทุกคนขึ้นไปดูชั้น สามสิบแปดอะตรงที่มันเป็นกระจก slope ไปพุ่งอะมันเป็นไฮไลท์เพราะว่าทุกคนจะเห็นกระจกอันเนี้ยที่มองขึ้นไปอะเอ้ยมันไม่ค่อยมีที่ไหนซ้ำอะแล้วก็สระว่ายน้ำที่เนี่ยมันยาวมากๆนะคะ ทุกคนก็คือยาวตามช่วงตึกเลยทุกเป็นไฮไลท์มากๆของที่นี่นะคะ ต้อง F เราปะวะอีกกี่ห้องนะสิบห้องเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังต่อมันยังไม่หมดแค่นี้ เราพาทุกคนมาดูโซนสุดท้ายของส่วนกลางที่นี่นะที่เขามี outdoor theater นะคะ อย่างที่เห็นตรงนี้เลย คือ feeling ตอนที่มาที่เนี่ยเดินเข้ามาแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนเราไปนั่งเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ในโรงแรมตาม rooftop อะมันเหมาะกับตอนกลางคืนมาว่ายน้ำไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องด้านล่างกันนะคะ ว่าห้องด้านล่างที่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้าง Welcome อย่างห้องนี้ที่บิงพาเพื่อนๆเข้ามาดูนะคะ จะเป็นห้องขนาด สามสิบ ตารางเมตรนะคะ เราอยากพาทุกคนเข้ามาดูในห้องนี้ เพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็น full furnish นะคะ แพ็คกระเป๋าเข้ามาได้เลย เพราะว่าเขาจะแต่งห้องให้ออกมาประมาณนี้เลย อย่างก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้หมดแล้ว ง่ายๆคือเก็บกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ห้องที่นี่นะคะ ทุกคนจะเห็นวิวออกไปเนี่ยจะเป็นวิวเมืองเป็นวิวตึก แล้วก็เขาจะแบ่งห้องออกมาเป็นสัดส่วนที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะกับการใช้งาน อย่างใครที่อยู่คนสองคนน่ะคิดว่าห้องเนี้ยก็เป็นขนาดที่โอเคนะคะ เขาจะแบ่งสัดส่วนชัดเจนมาก อย่างโซนเนี้ยที่เราอยู่ก็จะเป็นโซนห้องครัว มีโซนทำกับข้าว มีโซนทำอาหาร แล้วก็จะมีตู้เย็น แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก่อนจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูห้องนอนในนี้นะคะ เดี๋ยวขอพูดถึงคอนโดนี้เพิ่มเติมให้ทุกคนรู้จักกันอีกนิดนึงสำหรับที่นี่นะคะ เป็นคอนโดสูงวิวเดียวกับคอนโดย่านทองหล่อในราคาที่ถูกกว่า ที่นี่เริ่มต้นที่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาท ตั้งอยู่ใจกลางเอกมัย ใกล้ห้างสถานบันเทิงต่างๆ ถูกใจสายตี้แน่นอน และที่สำคัญเนี่ยใกล้คาเฟ่ดังๆเยอะมาก อันนี้ส่วนตัวแล้วถูกใจสุดๆค่ะ ข้อดีของคอนโดเนี้ยนอกจากในห้องแล้ว แล้วก็ facility ทั้งหมดทั้งมวลที่เนี่ยใกล้หลายอย่างมากอย่างแรกเลยนะคะ ข้างๆกับโครงการเนี้ยจะเป็นแอดเอกมัยมอนะคะ ก็จะเป็นโครงการที่แบบมีทั้งอาหารทุกอย่างอยู่ตรงนั้นหมดเลย อันนี้ง่ายมากๆ แล้วก็เดินไปอีกแค่ สี่ร้อย เมตรถึงอะไรรู้ไหมดองกี้มออันนี้ถูกใจแน่นอน แล้วก็ใครที่เป็นสายตี้ตรงเนี้ยสถานบันเทิงเพียบ เดินไป เจ็ดร้อย เมตรนะคะ ก็จะถึงทองหล่อ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรถึง บี ที เอส เอกมัย แล้วก็ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรถึงถนนเพชรบุรี ห้องนอนที่เราพาทุกคนเข้ามาดูทุกอย่างก็จะครบแล้วมีตู้เสื้อผ้ามีเตียงทุกคนสามารถย้ายมาได้เลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคอนโดแรกของโครงการ XT เอกมัยส่วนตัวคิดว่าที่เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับสายตี้สายคาเฟ่ชอบอยู่ใจกลางเมือง feel ทองหล่อแล้วก็หาคอนโดที่ราคาไม่แตะห้าเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะ เรารู้สึกว่าส่วนกลางครบทุกอย่างครบที่สำคัญคือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน่าจะช่วยในการตัดสินใจได้เยอะสำหรับใครที่ชอบการเข้าฟิตเนสชอบออกกำลังกายหรืออยากได้วิวที่มันแบบพรีเมียมอะแล้วก็ห้องอะถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังโอเค ซึ่งตอนนี้เหลือแค่ สิบ ยูนิตเท่านั้นเขาบอกว่าเหมาะกับคนที่อยากซื้อมาปล่อยเช่าด้วย เพราะว่าคอนโด XT เอกมัยนะคะ สามารถทำผลตอบแทนเฉลี่ยได้อยู่ที่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ใครสนใจนะคะ สิบ ยูนิตสุดท้ายในราคาเริ่มต้น สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาท รีบพุ่งตัวเข้ามาจองด่วนๆ เพราะว่าใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวโครงการอีก สอง อันที่เหลือนะคะ จะให้ปอมกับเมลพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับปอมแล้วก็เมลกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในโครงการกันแล้วนะคะ จะบอกว่าพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ XT พญาไทเขาใหญ่มากทุกคน มีถึงแบบ สี่ ไร่เลยนะคะ ตอบโจทย์ครบครันทั้งกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นแบบ passive active ก็คือครบเลย แล้วก็บางโซนนะคะ เราจะสามารถ take view แบบใจกลางกรุงเทพ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปได้ด้วย เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นตรงไหนบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตรงที่เราอยู่เนี่ยจะเป็น co-sharing space นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ลูกบ้านสามารถมาใช้งานได้เลย สามารถมาดูเนืองดูหนังได้ แล้วก็ปิดม่านแบบรับความเป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้ได้เต็มที่เลยนะคะ อย่างตรงเนี้ย ก็จะเป็นพื้นที่ของเราเลยเลิศปะอ่ะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู co-working space ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถใช้ร่วมกันได้ทั้ง สาม โครงการแบบที่บิงเล่าให้ฟังไปนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของ co-working space นะคะ ที่สามารถมาใช้ร่วมกันได้ทั้ง สาม โครงการเลยนะคะ จะบอกว่าไฮไลท์จุดเด็ดของที่นี่เนี่ยเขามีเครื่องนวดโอเวอร์ซิมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองใช้กัน ก็จะเป็นเครื่องนวดแบบผ่อนคลายมากๆนะคะ เหมือนแบบว่าเวลาเรามีคนมานวดให้เลยแบบนี้ ฝั่งนี้นะคะเขาก็จะเป็นพื้นที่ให้เรามีปลั๊กชาร์จแบตสามารถมานั่งทำงานได้ แล้วก็จะมีพื้นที่กั้นแบบเป็นห้องๆแบบนี้ด้วยนะคะเผื่อที่ใครอยากทำงานแบบคนเดียวบรรยากาศแบบเงียบๆคือมาตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะประชุมประชุมนั่งคุยกับเพื่อนก็คือใช้โต๊ะตรงนี้ได้นะคะเออเขาคิดมาแล้วนะครบทุกฟังก์ชันตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนไฮไลท์นะคะ ก็อยู่กันที่ห้อง Garden Library นะคะ ก็จะเป็นมุมอ่านหนังสือ feeling มันก็จะเป็นแบบเงียบสงบ แล้วก็มีพวกต้นมึงต้นไม้เยอะๆ ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซนฟิตเนสนะคะ จากใจคนที่เล่นฟิตเนสอะฟิตเนสที่เนี่ยใหญ่แล้วก็ค่อนข้างครบเลยนะคะทุกคนเขาก็จะมีห้องไม่ว่าจะเป็นแบบ freestyle studio นะคะ หรือว่าพวก live streaming cycling นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เยอะมากๆ นี่ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นอะไรแบบ body weight body balance ต่างๆนะคะ รวมไปถึงคนที่ชอบวิ่ง หรือว่าเป็นสายฟิตเนสแบบจริงๆจังๆเลยต้องการจะปั๊มกล้ามนะคะ ด้านในก็อุปกรณ์แน่น ทุกคนขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมไฮไลท์อีกหนึ่งมุมที่อยากให้ทุกคนได้เห็นมากก็คือตรงนี้นะคะ Energetic Lap Pool นะคะสำหรับใครที่ชอบปั่นเป็นสายปั่นนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีจักรยานในน้ำให้เธอแบบมาปั่นออกกำลังกาย แล้วจะบอกว่ามุมตรงนี้สวยมากทุกคนนี่เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย ก็จะเห็นวิวแบบรอบกรุงเทพเลย เรามานั่งตรงนี้จิบกาแฟกาแฟแล้วก็ดูวิวได้ไปเลยสวยมาก นี่นะคะนักปั่นมาดูกันเลยค่ะ เขาก็จะต่อจอแล้วก็สามารถเชื่อมกับฟิตเนสได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาปั่นไปดูไปเหมือนมีเทรนเนอร์มาสอนเลย ที่นี่เขาก็ co กับ V Fitness นะคะทุกคนใครที่มาปั่นอย่างเงี้ยได้เรียนไปเลยเหมือนมีเทรนเนอร์ตรงหน้าเธอเลยนะคะ นี่ เราก็ขึ้นมาอยู่ที่สระว่ายน้ำของตึก A บ้างนะคะเมลรู้สึกว่ามันจะมีความแตกต่างกันตึก B อ่ะเขาจะเป็นตึกที่ดู active จะเป็นสระว่ายน้ำที่ติดฟิตเนสนะคะ แต่ว่าอย่างตึก A อ่ะเหมาะกับการมานั่งแบบตอนเย็นสงบดูวิวนะคะ มันก็จะดูแบบ passive นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเมลรู้สึกว่าเฮ้ยมันครบครันมากๆเลยนะ มันได้mood tone ที่แบบไม่เหมือนกันเลย นี่นะคะเราก็ติดกับวิวสระว่ายน้ำตรงนี้เลยเราอะชอบตรงนี้สุดแล้วว่าตรงเนี้ยดูผ่อนคลายดูสงบนะคะแล้วเมลรู้สึกว่าใครที่อยู่คอนโดมานานๆนะคะแล้วอาจจะ feeling เหมือนคิดถึงบ้านเมลว่าเมลว่าชอบโซนนี้มากคือโซนนี้นะคะจะเป็น co-kitchen ที่ติดกับสระว่ายน้ำเลยอยู่ชั้นบนนะคะจะให้ feeling แบบสงบแล้วก็เราสามารถมาทำครัวทำอะไรอย่างเงี้ยได้เผื่อเราจะจัดปาร์ตี้อีเวนต์อยากจะชาบูหมูจุ่มหมูกระทะใดๆนะคะก็คือเรียกเพื่อนมากินได้เลยหรือว่าใครที่อยากจะ feeling แบบเฮ้ยดินเนอร์อะไรเงี้ยเอาเชฟมาทำอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเป็น co-kitchen ขนาดใหญ่แล้วก็มีโต๊ะแบบ Long table อ่ะคือนั่งได้ทั้งครอบครัวเลย ด้านข้างนะคะ วิวแบบวิวตึกวิวเมืองมีให้ครบเลยเนี่ยเตาอบมีทุกอย่าง เรียกได้ว่าเชิญเชฟมาทำได้เลย แต่งแบบดีเวอร์เธอผ่อนคลายมาก ฉันชอบมุมนี้ที่สุด มันเป็น feeling เหมือนแบบคนที่อยู่บ้านนานๆ แล้วเราต้องมาอยู่คอนโด แล้วเราอยากจะทำครัวจริงๆ หยิบจับของอะไรอย่างเงี้ยใช้เตาขนาดใหญ่ว่ามันแบบมันดีมากเลยนะ และห้องถัดมานะคะก็คือ Super Living Room นะคะทุกคนห้องเนี้ยคือแบบไฮโซมาก ตอบโจทย์สำหรับลูกบ้านมาพักผ่อนจริง ๆ เลยเนี่ยก็จะมี activity ให้เราทำนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมานั่งเฉยๆอะไรเงี้ยก็คือมุมนี้take view ไป เออ แล้วก็เดี๋ยวติดกับห้องนี้นะคะ จะเป็น Secret Room ที่เดี๋ยวเราจะพาไปดู แล้วก็ห้อง Secret ที่เราบอกทุกคนนะคะ เป็นห้อง theater นั่นเอง เฮ้ยเขามีห้องดูหนังด้วยนะ โครงการเนี้ย ใครที่สายชอบดูหนังนะคะ หรือว่าจะมีเพื่อนมาปาเติงปาร์ตี้แบบอยากจะเชิญแฟนมาดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ก็มาใช้ที่นี่ได้เลย โซเฟิงโซฟาคือไฮโซมาก แล้วสมมติเธอมานั่งไม่เมื่อยใช่ป่ะนี่ ไม่ต้องปรับมือนะ เขาเป็นระบบอัตโนมัติหมดแล้ว เฮ้ย ดูดีอะเราจะบอกว่าห้องเนี้ยหอมมาก พวกเครื่องหอมต่างๆนะคะ อย่างในห้องเนี้ยเขาก็จะมีพวกก้านหอม จะเป็นกลิ่นเฉพาะของแสนสิริ จะเป็นกลิ่นที่อโรมามากๆ ราคาดีอย่างที่บอกนะคะ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาท แต่ถ้าใครอยากได้ก็คือต้องรีบแล้ว เพราะตอนที่คลิปนี้ on อะเริ่มจะมีลูกบ้านย้ายเข้ามาแล้วนะคะ อยากได้อะ ตรงนี้คือแสนสิริ Backyard นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่คุ้นเคยอ่ะ อย่างพวกโครงการบ้านใหญ่ๆของแสนสิริเขาก็จะมีมุมนี้ก็คือเป็นมุมที่เขาปลูกพืชผักต่างๆ ผักออร์แกนิกนะคะแล้วให้ลูกบ้านมาเก็บไปกินได้ ไม่ต้องไปซื้อบ้านของแสนสิริแต่ว่ามาซื้อคอนโดของแสนสิริก็มีเหมือนกัน อย่างอันเนี้ยอ่ะเดินเข้ามาเธอเจออะไรกะเพราก็คือเด็ดไปได้เลย แล้วก็ไปทำกับข้าวในห้องได้ อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือน signature ของเขาอย่างหนึ่งนะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว เขาจะเป็นคอนโดที่ feeling เหมือนแบบอยู่บ้านเลย คือถ้าใครที่อยู่คอนโดนานๆแล้วคิดถึงบ้านที่เนี่ยมีทั้งครัวมีทั้งสวน ปังปะปัง
I don't care the season.
พามาดูพื้นที่สีเขียวบ้างนะคะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่เมย์รู้สึกว่าชอบมากเลย คือถ้าเกิดว่าใครมาอยู่นะคะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นสวนที่เราสามารถมาวิ่งได้ คือเป็นสวนสไตล์แบบ active มันก็จะมีพื้นที่ให้เราวิ่งออกกำลังกายได้นะคะ หรือว่ามานั่งพักผ่อนก็ได้นะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งมุมที่ดีมาก
Rather do. Never been this close to heaven.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Facility ที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าจัดเต็มจริง ๆนะคะ พื้นที่เกือบ สี่ ไร่เลย ทุกคนก็จะเห็นว่ามันครบครันจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบดูหนังเป็นสวน หรือว่าเป็นพวกฟิตเนสต่างๆ คือเขาทำมาได้ใช้งานได้จริงแบบอยู่ได้จริงนะคะ แต่ว่าจะบอกว่ายังพาไปชมไม่หมดนะ เพราะอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเลือกมาแล้วว่าเป็นมุมไฮไลท์หรือว่าเป็นมุมปังๆนะคะแล้วก็เป็นมุมที่เราชอบ อย่างคอนโดที่เนี่ยตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ทุกไลฟ์สไตล์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคุณหมอ หรือว่าเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่ซื้อลงทุนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันเนี้ยเขาจะอยู่ในย่าน ซี บี ดี เลย ย่านเศรษฐกิจ ย่านธุรกิจเลย อย่างย่านเนี้ยตรงพญาไทอ่ะมันก็จะใกล้พวกแบบสีลม สยาม ชิดลม เพลินจิต อนุสาวรีย์ พระรามเก้า เพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นศูนย์กลางเลยนะคะ แล้วการเดินทางที่เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ อย่างใครที่เป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ยังขับรถไม่เป็นอ่ะ ตรงเนี้ยเขาจะใกล้กับ บี ที เอส พญาไทนะ ก็จะใกล้สยามแค่สองสถานีเท่านั้น แต่ถ้าใครขับรถนะคะ ก็คือยิ่งสะดวกเลย เพราะว่าขับตรงเนี้ยไปสยามเหมือนข้ามสะพานหัวช้างแล้วก็ถึงเลย ห้า นาทีเท่านั้น หรือว่าเราจะออกไปทางอนุอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใกล้ไปขึ้นทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสะดวกจริงๆ แล้วตรงนี้นะคะก็จะใกล้กับพวกโรงพยาบาลด้วย ตอนเราเข้ามาก็คือเจอคุณหมออยู่จริงๆด้วยนะคะ เขาจะใกล้กับโรงพยาบาลพญาไท โรงพยาบาลรามานะคะ แล้วก็จะมีโรงพยาบาลชั้นนำอีกเยอะมากๆเลย แล้วก็โรงเรียนด้วย ก็จะมีเตรียมอุดมศึกษานะคะ สาธิตจุฬา สาธิตมสวนะคะ น้องๆที่อยู่ในโซนเนี้ยหรือว่าเรียนแถวๆนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถมาดูคอนโดตรงนี้ให้ลูกอยู่ก็ได้นะ ใครที่เป็นสายช็อปแบบเรานะคะ ไลฟ์สไตล์ของคนชอบช็อปชอบไปห้างนะคะ ตรงนี้ก็ติดกับ King Power รางน้ำเลย สยาม สยามพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เป็นห้างชั้นนำทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกันบ้างว่าห้องของที่เนี่ยเป็นแบบไหนบ้าง แต่ว่าเมื่อกี้แอบไปดูมาจะบอกว่าเขาตกแต่งแบบน่ารักมากๆ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องตัวอย่างกันแล้วนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็น Type one bedroom นะคะ ขนาดประมาณ สี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ ถือว่าเป็นไซส์ที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะสำหรับใครที่อยู่คนเดียวอะถือว่าค่อนข้างใหญ่ คือโซนของเขาจะกั้นเป็น สาม ส่วนชัดเจนเลยนะคะ โซนแรกที่เราเปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องครัวกับห้องน้ำนะคะ มีกระจกกั้นเผื่อใครที่จะทำครัวก็คือแยกโซนชัดเจนกลิ่นไม่เข้าห้องนะคะ ส่วนโซนตรงกลางของห้องนี้เขาตกแต่งเป็นห้องรับแขกนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ทานอาหารเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะสำหรับสองที่นั่ง แล้วก็โซนสุดท้ายนะคะ คือโซนนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนกว้างมากใส่เตียงไซส์ใหญ่ได้ แล้วก็มีตู้ built-in ฝั่งตรงข้ามนะคะ ตรงนี้ก็จะติดระเบียงเลย แต่ระเบียงของที่เนี่ยเราชอบ เพราะเรารู้สึกว่าปกติคนที่อยู่คอนโดอ่ะจะชอบเจอห้องระเบียงเล็กๆ มันจะใช้งานไม่ได้จริงนะคะ แต่อันนี้จะเป็นระเบียงที่มีพื้นที่ใช้สอยได้จริง คือตากเพิงตากผ้าได้ เป็นยังไงบ้างคะกับโครงการ XT พญาไทสำหรับเราเรารู้สึกว่าว้าวนะ เพราะว่ามันเป็นคอนโดที่กึ่งเหมือนเราอยู่บ้านเลย เป็น feeling แบบอยู่ได้จริงใช้งานได้จริง facility แน่นมากถึง สี่ ไร่นะคะ เดี๋ยวตามไปดูโครงการหน้ากับปอมด้วยค่ะ
มาต่อกันที่บอมนะคะ มาอยู่ที่ XT ห้วยขวางนะคะ ที่นี่เนี่ยทำเลดีไม่ต่างจากที่ Bring และเมล review ไปเลย ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางแค่ เจ็ดสิบห้า เมตรเท่านั้น แล้วก็นั่งไปแค่ สาม สถานีนะคะ ก็ไปถึงอโศกเลย และที่นี่นะคะก็ใกล้ห้างสรรพสินค้า ชื่อดังเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพระราม เก้า เอสพลานาดรัชดานะคะ และก็รายล้อมไปด้วยออฟฟิศมากกว่า สิบ ออฟฟิศเลย ไม่ว่าจะเป็นตึก เอ ไอ เอ ตึก G Tower นะคะ แล้วก็มี เอส อี เอ ด้วย เหมาะมากๆสำหรับคนที่ทำงานย่านพระราม เก้า นะคะ หรือว่านักธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต่างๆ แม่ค้าออนไลน์ นักศึกษา แล้วก็พนักงานบริษัท หรือว่าใครทำงานอยู่ในบริษัท Unilever เนี่ย ก็สามารถมาพักที่นี่ได้เพราะว่ามันใกล้มากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม Facility ต่างๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเหมาะสมแล้วก็น่าซื้อขนาดไหนไปกันเล แล้วตอนนี้นะคะปอมก็อยู่ที่ Cooking Studio คือที่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในส่วนของ XT Club นะคะ คือไม่ว่าเราอ่ะจะซื้อโครงการไหนเราก็จะสามารถมาใช้ห้องนี้ได้อย่างเช่นเราซื้อโครงการของบิงเมื่อเช้าที่เอกมัย เราอยากจะใช้ Cooking Studio ตรงนี้เราก็มาที่นี่ได้นะ คือที่เนี่ยพร้อมมากกับการทำอาหารนะคะ เพราะว่ามีทั้งเตาไฟฟ้า มีไมโครเวฟ มีเตาอบ แล้วก็มีซิงค์ที่สามารถล้างจานได้ แล้วก็มีที่นั่งที่เหมาะสำหรับ แปด คนด้วย
My head's in the clouds, can you bring me back down, boy? I need it.
ที่นี่นะคะจะบอกว่าตึกสูงแล้วก็วิวดีมากวิวเนี่ยสามารถเห็น Oasis Garden ได้ด้วยนะคะ จะบอกว่าส่วนกลางที่นี่เขาจัดเต็มมากทุกคนทั้งหมด สี่ ไร่แล้วก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย และตรงนี้นะคะก็คือ Outdoor Theater เหมือนที่บิง review ไปที่โครงการที่เอกมัยนะคะ ก็มีเหมือนกัน ทุกคนสามารถมาในยามค่ำคืน สามารถดูหนังเออเอาอะไรมาทานตรงนี้และที่สำคัญคือจะมาเวลาไหนก็ได้จะพาเพื่อนมาก็ได้ ตอนนี้ปอมก็อยู่ที่ Hidden Sky Bar นะคะ ก็เป็นหนึ่งใน Facility ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในโซนตรงนี้เนี่ย Friday night หรือว่าวันเสาร์ที่ไม่อยากออกไปข้างนอก อยากชวนเพื่อนมาจิบ หรือว่าอยากมาแบบเออ hang out party เล็กๆ เนี่ย ก็สามารถมาใช้ห้องนี้ได้นะคะ สามารถชวนเพื่อนมาได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตรงนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ rooftop วิวเนี่ยมันสามารถมองไปได้แบบพาโนรามามากๆ เพราะว่าด้านรอบข้างของปอมนะคะ จะเป็นกระจกทั้งหมดเลย แล้วก็ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่ Virtual Bike Room นะคะ เป็นห้องปั่นจักรยานที่ co กับ V Fitness ลูกบ้านทุกคนเนี่ยที่จองเวลาเข้ามานะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการพร้อมกับจอแบบนี้ แล้วก็ออกกำลังกายได้ครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหมด สี่ คน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซนสระว่ายน้ำชั้น สี่สิบสอง ของโครงการนะคะ และไฮไลท์ของเขาก็คือเจ้าตัวนี้เลยทุกคน เป็นสไลเดอร์วนแบบนี้ บอกได้เลยว่าสไลเดอร์แบบนี้ก็ไม่ได้มีให้เห็นที่หลาย ๆ โครงการอื่น ๆ นะ และด้วยความที่สระว่ายน้ำเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ชั้น สี่สิบสอง นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถว่ายน้ำไปด้วย แล้วก็มองเห็นวิวพาโนรามาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ โอเค ถัดมาจากสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมาเจอกับห้องฟิตเนสที่แบบเดินมาแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์มันคือครบมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบลู่วิ่งปั่นจักรยาน หรือว่าแบบ weight training ใดๆ คือเครื่องเขาครบมากๆ เหมือนอยู่ในแบบฟิตเนสดีๆ ที่หนึ่งเลยนะคะ จากเมื่อกี้นะคะ เราก็ลงมาที่ชั้น ยี่สิบเก้า ซึ่งจะเรียกว่า Play Area เป็นห้องที่มีโต๊ะพูลขนาดใหญ่ บอกเลยว่าใหญ่มาก และโต๊ะพูลก็เป็นขนาดมาตรฐานที่สามารถเล่นได้จริงนะคะทุกคน ถัดมาจากห้องข้างๆที่เป็นแบบโต๊ะพูลนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้เป็น tea house ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่จิบชาแบบเล็กๆ ย่อมๆ ก็จะเห็นวิวด้วยนะคะ คือจะมี sink ให้เราด้วยนะคะ เราก็สามารถแบบว่าเออเชิญเพื่อนๆมาจิบชายามบ่ายที่ห้องนี้ได้ด้วย มาถึงห้องสุดท้ายของชั้น ยี่สิบเก้า นะคะ ก็จะเป็น co-working space แล้วก็เป็น meeting room ขนาดย่อม คือจริงๆ มันก็ไม่ย่อมนะทุกคน คือถ้ามองเข้าไปอะสามารถจุคนได้แบบ ยี่สิบ คนบวกๆนะคะ และในห้องเนี่ยฟังก์ชันมันพร้อมมันครบมากๆ เพราะว่ามีทีวีขนาดใหญ่สำหรับใช้ในการ present ใดๆ ก็คือใครที่แบบเออเป็นนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี มา meeting กันในนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะ ส่วนกลางในชั้น ยี่สิบเก้า นะคะ ใหญ่มากๆ นอกจากห้องที่บอมมาให้เห็นไปแล้วหลายๆห้องนะคะ ก็ยังจะมีโซน outdoor ด้านนอกที่เปิดโล่งลมเข้าตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบเออใช้ชีวิตในเมืองและอยากได้บรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวบอมจะพาเข้าไปดู type ห้องนะคะ ว่าห้องที่เราจะพาไปดูเนี่ยมันขนาดไหนแล้วก็สัดส่วนเป็นยังไงก็ไปกันเลย ตอนนี้ก็พาเข้ามาดูในห้องของ XT ห้วยขวาง คือห้องนี้ขนาดห้องจะ สามสิบสี่ ตารางเมตร คือทุกคนอาจจะมองว่าเออมันเล็ก แต่คือมันไม่ได้เล็กนะทุกคน คือเข้ามาเนี่ยในส่วนของห้องคือเขาแบ่งสัดส่วนได้ชัดเจนมากๆนะคะ อย่างเช่นห้องแรกก็จะเป็นครัวที่สามารถใช้งานทำอาหารได้จริงนะคะ ทุกคนมาพร้อมซิงค์แบบนี้ เตาไฟฟ้าแบบนี้ แล้วก็เครื่องดูดควันนะคะ พร้อมกับตู้ เฮ้ย คือมันมีความเออเป็นระเบียบเรียบร้อยอะทุกคน สามารถแบบอยู่ได้จริง แล้วก็ใช้งานได้จริง มาทางซ้ายก็จะเจอกับตู้รองเท้าขนาดเล็กทุกคน คือห้อง สามสิบสี่ ตารางเมตรอะแบ่งมาได้แบบเฮ้ยชัดเจนแล้วก็functional มากๆนะคะ ถัดไปที่มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน living ถ้าสมมติว่าเราทำอาหารอยู่ข้างนอก แล้วมันมีกลิ่นเราสามารถปิดได้นะคะ มาที่โซน living ก็คือแบ่งได้ชัดเจนเหมือนเดิมมีทั้งโซฟาโต๊ะแล้วก็ทีวีใดๆ และโซน living นะคะ ก็จะแยกกับห้องนอนโดยชัดเจนแบบมีประตูอันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่า สามสิบสี่ ตารางเมตรมันทำได้ขนาดนี้เข้ามาดูข้างในค่ะ แล้วก็วิวก็คือดีมาก อย่างที่บอกไปว่าเขาอะจัดสัดส่วนได้ชัดเจน คือพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้สอยได้อย่างมีคุณค่ามาก มาที่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็คือขนาดแบบกำลังดีเลยทุกคน มันไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดอะไรใด ๆนะคะ ก็คือจะมีการแยกโซนเปียกกับโซนแห้งอย่างชัดเจนมากๆด้วย ที่อาบน้ำแบบมีประตูกั้นแบบนี้นะและห้องน้ำนะคะก็สามารถเดินทะลุมาที่ห้องแต่งตัวตรงนี้ได้ ห้องแต่งตัวตรงนี้จะ connect กับโซนครัวด้านหน้าทางเข้านะคะ คอนโดที่เนี่ยเขาว่าแบ่งสัดส่วนได้กับผู้ใช้งานก็คือผู้อยู่อาศัยจริงนะคะ อย่างโซนเนี้ยเป็น walk-in closet สำหรับผู้หญิงใช่ปะแต่คือถ้าผู้ชายคนไหนที่อยู่แล้วแบบเอ้ยไม่ชอบโซนนี้สามารถแบบว่าดัดแปลงให้เป็นโซนทำงานหรือว่าโซนแบบว่าเกมเมอร์อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะโซนนี้ก็คือไม่ได้เล็กเลย อย่างที่บอกไปว่ามัน connect กับโซนครัวนะคะ ใครที่โอเคมีเพื่อนมาบ้านแล้วก็ไม่ได้อยากให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปอยู่ที่ห้องนอนเนาะอยากแบบเออเพื่อนจะเข้าห้องน้ำไม่ได้อยากให้ไปไปผ่านห้องนอนเรา ก็สามารถเข้าห้องน้ำจากทางโซนครัวได้เลยนะคะ มีความ privacy มาก เครือแสนสิริเนี่ย XT อ่ะคือเขาทำได้ดีมากๆนะคะ อย่างเช่น XT Club อย่างเงี้ยมันสามารถใช้ได้กับทุกโครงการ ไม่ว่าเราจะซื้อที่ห้วยขวาง เราสามารถไปใช้ที่พญาไทหรือว่าโซนเอกมัยที่นั่นก็ได้นะคะ ตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่งก็คือห้องของเขาเนี่ยขนาดเนี้ยที่ให้ดูไป สามสิบสี่ ตารางเมตร แต่ว่าด้วยสัดส่วนที่เขาแบ่งมาตอบโจทย์ทุกการใช้งานของลูกบ้านหรือว่าผู้อยู่อาศัยจริง ย่านที่เหมาะสมอย่างเช่น คือมันใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที มากเพียงแค่เราเดินไปแบบ เจ็ดสิบห้า เมตรคือถึงเลยทุกคน แล้วก็ สาม สถานีนะคะ ก็ไปถึงอโศกใจกลางเมืองก็คือตอบโจทย์แล้วก็รายล้อมไปด้วยร้านอาหารชื่อดังห้างสรรพสินค้าใดๆ อย่างที่พูดไปด้านต้นนะคะ ก็คือเป็นหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่มองหาคอนโดในราคาที่เหมาะสมส่วนกลางดี facility ต่างๆ ใดๆ เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคนที่สนใจเนี่ยราคาที่เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้า ล้านบาท เข้ามาชมมาดูกันได้ คือห้องนี้ก็เป็นอีก type หนึ่งแต่ว่าเขาก็ยังมีอีกหลายๆ type ให้เลือกดูนะคะ รีบๆเข้ามาดูกันนะคะ เพราะว่าแอบมาบอกว่ามันเหลืออีกแค่ไม่กี่ยูนิตแล้วก็เข้ามาจับจองกันได้นะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์